สวัสดีครับทุกคน สวัสดีจากจุดพักรถในรัฐแคนซัสครับ ตอนนี้ผมอยู่รัฐแคนซัสมาวันหนึ่งก็งงนะเพราะว่า <laughs> ขับเปลี่ยนรัฐไปเรื่อยแล้วก็บางทีก็นั่งนึกตัวเองเพราะว่าเหนื่อยบางทีเลิกขับแล้วเหนื่อย ตอนนี้เราอยู่รัฐไหนวะอะไรเงี้ยก็แบบสับสนบางทีไปถามว่าเมื่อวานจำไม่ได้แล้วเมื่อวานวิ่งโหลดอะไรเงี้ยเพราะว่าโหลดวิ่งทุกวันครับวันละโหลด บางทีก็งงนะขับเหนื่อยๆ ส่วนวันนี้ก็ ผมวิ่งมาทั้งหมด หกร้อยเจ็ดสิบไมล์นะครับ หรือประมาณเกือบเกือบพันหนึ่งร้อยโลนะ ใช้เวลาวิ่งไปทั้งหมดประมาณ สิบชั่วโมงสี่สิบนาทีครับ เกือบเกือบพันหนึ่งร้อยโล ก็เกือบเต็มแม็กฮะ ชั่วโมงขับเหลืออยู่ประมาณ สิบเก้า นาทีครับ ก็เลย หาที่จอดนอนครับ เนื่องจากว่า ก็คือไปข้างหน้าเนี่ยไม่ทันแล้ว สิบเก้า นาทีคือมันหาที่จอดไม่ได้นะ ข้างหน้ามันน่าจะเป็นปั๊มที่คนนิยมจอด ซึ่งเราก็จะซูมดูแผนที่ เลยคิดว่ายังไงก็เต็มแล้วแหละ เลยมาจอดที่จุดพักรถนี้ครับ เป็นจุดพักรถ มีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่ ผมเลยคิดว่ายังไงไม่เต็ม เพราะว่าผมผ่านบ่อย ผมเคยรู้ว่ามาดึกๆมันไม่เต็มนะ แล้วซึ่ง มันเงียบครับ บางทีจอดในปั๊มรถบรรทุกเนี่ย รถมันจอดข้างกันนะ เสียงมันอื้ออะไรเงี้ยเวลาเรานอน จอดจุดพักรถอย่างเงี้ยครับ มันจะเงียบครับ เงียบสงบเรานอนกลางคืนนะ มันรู้สึกแบบส่วนตัวดีอะไรเงี้ย เผื่อแบบลงมาเดินเล่นเดินอะไรเงี้ย คนไม่เยอะครับ เงียบสงบ เนี่ย นี่เป็นที่ที่ผมจอดนะทุกคน เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศ นี่ฮะ บรรยากาศ สุดยอดทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งครับ อากาศอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศานะตอนนี้นะครับ นี่ฮะ จอดคู่กับพี่น้ำมันนะ หัวลากแต่ละคันนี่สีแป๊ดๆนะในอเมริกาเนี่ย แดงเขียวเหลืองมีหมดฮะ ชมพูม่วง ส้ม นี่ครับ เป็นที่สาธารณะ บางคนก็อาจจะถามว่าที่จอดอย่างนี้เสียตังค์ไหมไม่เนี่ยครับ ที่จอดรถบรรทุกในอเมริกาส่วนมากนะครับ จะไม่เสียตังค์ ซึ่งมีทั่วประเทศครับ จุดพักรถ ที่จอดปั๊มรถบรรทุก เฉพาะจุดพักรถในอเมริกาเท่าที่ผมเคยหาข้อมูลมีประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย ที่ครับ ที่จอดรถบรรทุกได้นะครับ แต่มันจะมีแบบที่จอดรถเล็กต่างหากอันนั้นไม่ได้นับ อันนี้นับเฉพาะที่ที่สามารถรองรับรถบรรทุกได้ เฉพาะจุดพักรถอย่างเดียวประมาณพันกว่าที่ครับ ทั่วอเมริกา ยังไม่รวมกับปั๊มรถบรรทุกที่มีมากกว่าจุดพักรถอีก ซึ่ง เต็มนะครับ เห็นอย่างนี้บางทีดึกๆเต็มนะทุกคนไม่ได้มีที่นะ บางทีย่องแย่งกันหาที่จอดไม่ได้นะครับ เริ่มแบบหลังแบบ กี่ทุ่มไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่ว่าเราอยู่เส้นไหนด้วย บางทีการจอดหรือวางแผนการขับก็ต้องดูด้วยนะครับ ว่าเราจะไปหมดแถวเมืองใหญ่ไหมอยู่เส้นหลักไหมเราจะได้รู้นะครับ เอ่อจะได้คำนวณถูก อย่างผมจะมาจอดตรงนี้เนี่ยผมคำนวณตั้งแต่ผมนู่นห่างไปประมาณห้าร้อยโลแล้วครับ ดูแล้วเลยว่าเอาชั่วโมงขับเท่านี้นะ จะถึงประมาณกี่โมง เราจะผ่านเมืองเล็กไหม speed ให้ความเร็วเท่าไหร่เราก็ต้องคำนวณนะครับ แล้วก็ดูชั่วโมงเราว่าเราจะ พอไหม นี่ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศข้างหลังนี่ดีกว่า ร่มรื่นทุกคนโอ้ถ้าเอาเตาปิกนิกมานะมานั่งย่างสเต็กกิน แหมมันได้บรรยากาศจริงๆนะ ดูครับฟังเสียงนกเสียงกาดับรถ ประหยัดน้ำมันนะตาร์ทมันทั้งวันนะ สงสารมันวิ่งเป็นพันโลนะพันหนึ่งร้อยโล นี่ มีลำธารนะ นั่งชิวๆ เห็นบรรยากาศมันสวยครับก็เลยอยากเอาบรรยากาศมาฝาก เพื่อนๆพี่น้องที่เมืองไทย มันก็เป็นอีก feel ข้างหลังก็เป็นทุ่งเป็นฟาร์มนะครับ เอามีเพื่อนมาร่วมชะตากรรมคืนนี้ละ ที่ผมชอบจุดพักรถเนี่ยข้อดีคืออะไรที่มันเงียบเนี่ยเพราะว่าบางครั้งบางทีมันมีการต่อคิวจอดอย่างนี้ครับ พอคันหลังเขาสตาร์ทเครื่องนอนเนี่ยเราไม่ได้ยินอยู่แล้วเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันสงบดีครับมันไม่ค่อยมาตีคู่กันนะนะมันก็เลยแบบผมเลยชอบ ข้างหน้าข้างในนี่ก็มีห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำมีตู้เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูแต่ว่าให้ดูบรรยากาศข้างหลังนี้ก่อน ที่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นของจุดพักรถนะครับ เป็นของหลวง ก็มีคนมาตัดยงตัดหญ้าสะอาดนะครับคนไม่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 มักง่ายนะ ขยงขยะมีให้นะครับเวลาจะทิ้งอะไรก็ทิ้งให้ลงขยะ รักษาความสะอาดให้เขา ของพวกนี้เอ่อไม่มีใครบอกนะครับต้องเป็นจิตใต้สำนึก เวลาเราเห็นมันสะอาดเราก็รักษามันให้สะอาด นี่ส่วนงานนี้ครับ เอ่อผมกำลังวิ่งไปเนี่ยผมวิ่งเอาตู้เปล่ามาทุกคนกำลัง จะลงไปเอ่อล้างแท้งที่บริษัทครับ เพราะว่าผมต้องไปรับโหลดแถวบริษัทแหละประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรนะ เอ่อผมไปพ่วงเอาตู้เปล่านี้มาครับจากลิงเอ่อจากโอมาฮาเนบราสกาครับวิ่งมุ่งหน้าไปที่แคนซัส ระยะทางวิ่งเปล่าไปล้างตู้แล้วก็รับโหลดอยู่ที่ประมาณห้าร้อยกิโลเมตรครับหลังจากที่เรารับโหลดแล้วพรุ่งนี้บ่ายๆผมก็จะ วิ่งเอาโหลดไปส่งที่เซาท์ดาโกตาครับ อีกประมาณแปดร้อยกิโลเมตรก็รวมๆทั้งหมดโหลดนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรครับ พรุ่งนี้คิดว่ารับโหลดเสร็จก็จะยิงตรงน่าจะถึงเลยครับ แปดร้อยกิโลเมตรก็ใช้เวลาประมาณแปดชั่วโมงแปดชั่วโมงกว่าขึ้นอยู่กับว่าเราผ่านเมืองเล็กเมืองน้อยหรือเปล่านะ เต็มที่ขับอย่างเดียวก็ไม่น่าจะเกินเก้า ยังไม่บวกพักนะเฉพาะขับด้วยเนื้อ นี่จะมีตู้บริการเป็น ตู้กดน้ำดื่มนะครับ แต่ไม่รู้ว่าใครออกแบบนะ ก็ใช้เป็นบัตรรูดหรือว่า เครื่องสแกนโทรศัพท์นะฮะแต่ว่าปุ่มกดมาทำเหล็กล็อกไว้ สรรหาวางตู้ด้วยนะตรงล็อกพอดีเลย ข้างในก็มีห้องน้ำไม่มีคนนะครับ ไม่มีใครมานั่งประจำหรือมาขายของอะไรนะ อ๋อ สามารถเข้าใช้บริการได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ห้องน้ำยังไม่มีอะไรหรอก แล้วก็มีที่กดน้ำดื่ม เดี๋ยวผมพามาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันจอดได้ไม่กี่คันครับ ก็เลยเข้ามาจอดฝั่งนี้ พวกรถ oversize หรืออะไรงี้เขาก็มาจอดได้นะ พวก oversize เนี่ยฮะ จุดพักรถจะมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งลงใต้แล้วก็ฝั่งเหนือ จะทำคู่กันสองฝั่งนะฮะ สำหรับเอ่อ ให้คนขับรถบรรทุก ใช้บริการ ที่ทุกคนเห็นธงชาตินี้ ทุกคนเห็นไหมว่ามันจะมีสองธงชาตินะครับ ธงชาติข้างบนคือธงชาติของสหรัฐอเมริกานะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นธงชาติประจำรัฐนะครับ ของรัฐแคนซัส แต่ละรัฐจะมีธงชาติเอกลักษณ์สัญลักษณ์ธงชาติที่แตกต่างกันนะครับ ก็จะเป็นธงชาติประจำตัวของรัฐ นี่ ที่แคมปิ้ง เอ้ยที่ปิกนิก ไม่ใช่แคมปิ้ง บรรยากาศแบบสุดยอดเลย ให้ดู ใส่คู่กันไว้อย่างงี้ วันนี้ลมแรงนะทุกคน ลมแรงแต่ลมเย็นก็ ถือว่าอากาศดีครับ เพิ่งอาบน้ำอาบท่ามานะ ก่อนเราจะเข้ามางี้เลยคือเราวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมาจอดนี่รู้ไม่มีที่อาบน้ำก็แวะปั๊มทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อย ถ้าไม่มีอาหารก็ซื้ออาหารจากปั๊มจากอะไรกินให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะมาจอดนอน การขับรถทุกครั้งจะไม่ได้แบบว่าเฮ้ยชั่วโมงจะหมดแล้วหาที่จอดเลยไม่ใช่นะ ทุกครั้งจะต้องมีการวางแผนนะครับ จะนอนไหนจะจอดไหนก็ต้องซูมดูนะครับ เพื่อความง่ายของเรานะครับ จะได้ไม่ต้องไปเผชิญหน้ากระทันหัน ชั่วโมงหมดอะไรเงี้ย เพราะว่าเวลาที่เกิดความผิดชั่วโมงหมดแล้วเนี่ยเราอ้างตำรวจไม่ได้นะครับ ทุกอย่างคือความรับผิดชอบคนขับการวางแผนคนขับ เราจะไปอ้างว่านั่นไม่มีที่จอดนั่นไม่มีที่จอดไปไม่ได้รถติด เขาก็จะบอกว่าทำไมเราไม่จอดก่อนหน้าทำไมเราไม่วางแผนให้ดี ก็คือความผิดก็อยู่ที่คนขับครับ เพราะฉะนั้นต้องวางแผนดีๆเวลาขับรถ ซูมดูสำรองแผน A แผน B ไว้ จอดได้ไม่กี่คันหรอก บรรยากาศ ชั่วโมงขับก็เหมือนเดิมครับ ขับได้วันหนึ่งไม่เกินสิบเอ็ด บวกจอดบวกเติมน้ำมันบวกพักวันหนึ่งห้ามทำงานเกินสิบสี่ชั่วโมงครับ หลังจากนั้นผมต้องจอดพัก เป็นเวลาสิบชั่วโมง ชั่วโมงถึงจะมาใหม่ วันนี้ชั่วโมงเหลือสิบเก้านาทีครับ บางคนถามว่าเอาไปรวมกับพรุ่งนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับ หลังจากจอดนอนจอดนอนสิบชั่วโมงแล้วชั่วโมงพรุ่งนี้ก็จะมาแค่สิบเอ็ดเหมือนเดิมนะ จะไม่ได้เอาไปบวกนะครับ ไม่งั้นคนก็จะขับ เรื่อยๆนะฮะ เขาก็จะให้ limit ขับนะครับ เหตุผลที่คุมก็เพื่อเนี่ยควบคุมความเหนื่อยของคนขับ แล้วก็ความปลอดภัยนะ ไม่ให้เหนื่อยจนเกินไป ถ้าการที่เรารวมชั่วโมงได้ มันจะทำให้เราขับได้เยอะเยอะๆแล้วมันจะทำให้คนขับเหนื่อยนะครับ นั่นคือจุดประสงค์หลักครับผมของ การควบคุมชั่วโมงขับ ก็จะช่วยลดปัญหาด้านการหลับในแล้วก็เกิดอุบัติเหตุต่อส่วนรวมนะครับ ถามว่าปลอดภัยไหมก็ไม่เคยมีอะไรนะครับ ในจุดพักรถก็ค่อนข้างที่ปลอดภัยบางทีก็จะมีปุ่มกดสัญญาณฉุกเฉิน emergency นะครับ เรียกตำรวจ หลาย ๆ ที่บางที่ก็จะมีกล้องเข้าออกทางเข้าทางออกนะครับ แต่โดยหลัก ๆ แล้วหลับก็ไม่เคยมีใครมากวนอะไรนะ ไม่เคยมีการมาขโมยหรืออะไรนะครับเพราะอเมริกา <laughs> ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็พกอาวุธได้ จะทำอะไรก็คงต่างคนต่างกลัวครับ นั่นเป็นจุดของ คนแก่หรือว่าผู้หญิงท้องหรือผู้พิการนะครับ สังเกตว่าผู้คนก็จะจอดหลบนะครับ ถ้าไม่ได้มีป้ายโชว์ไว้หน้ารถ ที่ออกให้โดยรัฐบาลก็คนจะไม่จอดนะฮะ แต่โดยปกติก็คงไม่เต็มหรอกภายในทีเดียวนะ ที่จอด โอ้ย พรุ่งนี้ก็เต็มแม็กอีกแล้วทุกคนเลย เอ่อรับโหลดเสร็จ พรุ่งนี้ผมต้องวิ่งมาอีก ชั่วโมงหนึ่งประมาณร้อยนิดๆครับร้อยโล แล้วก็ ล้างแท้งรับโหลด แล้วก็จะยิงตรงขึ้นไปที่ส่งของเลยแปดร้อยโล แปดร้อยสิบหกกิโลเมตรครับ งานนี้ก็เอาเกลือไปส่งที่โรงงานชีสนะทำชีส โอเคครับทุกคน ขอตัวพักผ่อนสำหรับค่ำคืนนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ